ที่เดินทางใกล้นะคะหรือว่าเดินทางมาไกลค่ะ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสำหรับในส่วนของกิจกรรมดีๆ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ผู้บริหารค่ะทางฮกกี่ซุปเปอร์มาร์ทจำกัดทุกท่านเลยนะคะ และรวมไปถึงค่ะ ขอขอบพระคุณพื้นที่ค่ะกับฮกกี่ซุปเปอร์ ของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะได้เป็นในส่วนของพื้นที่จัดกิจกรรมดีๆของเรานะคะท่านใดที่วันนี้นะคะอยากจะเดินเลือกซื้อสินค้ากันก่อนก็ยินดีทุกท่านเลยนะคะ กับถูกดีมีครบจบในที่เดียวกับกิจกรรมดีๆค่ะ จากฮกกี่เมกาสโตร์ของเรานั่นเอง และวันนี้นะคะก็หมดหน้าที่ของดิฉันัแล้ว
อันคร บ
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะสำหรับโอกาสหน้าแต่ว่าวันพรุ่งนี้อย่าลืมนะคะคุณลูกค้าทุกท่านค่ะสามารถัที่จะเข้ามาเจอกันได้สำหรับในส่วนขัองงานดีๆของเรากับวัตถุดิบแฟร์นะคะ
อันครับ อ น อันคร บ
เป็นอีกหนึ่งวันนั่นเองนะคะ เป็นหนึ่งวันสุดท้ายที่เราจะนะคะมอบความสนุกสนานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะบุฟเฟ่ทะเลถังนะคะ หรือว่าจะรวมไปถึงค่ะกับบุฟเฟ่ลูกชิ้นนะคะ แล้วก็คุณจะได้เจอกับในส่วนของศึกประลองกินจุผัดหมี่พิมายชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่1ในวันที่ 10 กันยายน 2566 นั่นเอง วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกๆฝ่ายหน่วยงานเลยค่ะ และรวมไปถึงขอขอบพระคุณนะคะทุกๆท่านค่ะที่มาร่วมสนุกกันในวันนี้นะคะก็หมดหน้าที่การประชาสัมพันธ์ของดิฉันแล้วจะเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ของเอง อัน มาจากไหน อัน bye bye ไลฟ์สดด้วยลูก bye bye ไลฟ์สดด้วย
10:36
บอกรักในไลฟ์สดหน่อย <laughs> bye bye 14เจอกันลูก
ไม่ต้องส่งหรอกที่นี่เราไม่รู้พื้นที่ เขาต้อนไปข้างหลังไง สวัสดีค่ะ
ไปเถอะ
เขาต้อนน้องออกไปข้างหลัง
bye bye นะลูก bye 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 bye
เจอข้างหลังตรงไหน
ไปก่อนนะคะ เอาโทรศัพท์ไปคืนน้าปาก่อนนะคะ